อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
ในช่วงอู้จากันวันนี้เจ้าเฮาจะมาอู้จากันในประเด็นที่ต้องบอกว่าสะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของชาวล้านนาได้เป็นอย่างดี
ครับ อืม แม่นแล้วนะครับ
อ่าเจ้า
กับเรื่องของงานประเพณียี่เป็งแล้วก็เรื่องของการฟ้อนการรำต่างๆ
แม่นละเจ้า
ต้องบอกว่าปีนี้มีการจัดงานใหญ่แหมแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่
เจ้าเปิ้นก็
ไผ่ที่ขยักประพอฟ้อนงามๆ ต้องมางานนี้เลยนะ
อืม แม่นละเจ้าตามผางปะตีซองฟ้าฮักษาเมืองครั้งตีสิบสองประจำปี
นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเจ้า
ครับซึ่งวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรตินะครับจากคุณจิดาภานามศรีแก้วครับ ประธานศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาฟ้อนเมืองบ้านครูเอจิดาภามาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ
เจ้าและแหมทันหนึ่งนะเจ้าตางรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือก็ได้รับเกียรติจากคุณเสาวคนศรีบุญเรืองผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่นะเจ้าสวัสดีเจ้าทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีเจ้า
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะเจ้าได้
อืม ครับ
เจ้า
เข้ามาอู้ในรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือ
ครับ
งานนี่เขาจัดต่อเนื่องกันมานี่กี่ปีแล้วนะเจ้า
เอ่อปีนี้เป็นปีที่สิบสองเจ้า
โอ้ยสิบสองแล้ว
ครับ
เหมือน
สิบ
เนาะ
นักแกนะเจ้า
สองปี
โอ้เมินนะแกแต่เลยนะเจ้า
อืม ต้อง ถามว่าจัดเมินขนาดนี้ที่มาที่ไปตั้งแต่เตื้อแรกนี้มาอย่างใดมันมีแนวคิดอย่างใดครับกับการจัดงานนี้ครับ
เอ่อแต่แต่แล้วเอ่อชุมชนในเขตเมืองเก่าของเรานะเจ้า
ครับ
ปัญหาเมื่อปีห้าสิบต้นๆนะเจ้ามันจะมีปัญหาเรื่องเปิ้นปล่อยโคมลอยแล้วตกใส่หลังคาบ้านนะเจ้า
อ๋
อืม
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะยิ่งใดที่จะชักจูงเปิ้นเนาะว่าอ่าเนี่ยอย่างอื่นนอกจากปล่อยโคมเนี่ย
อ อ่
ครับ
ดีก็
า
อืม
เจ้า
เจ้า
ก็เลยเกิดการรวมตัวของอันเครือข่ายในชุมชนในเขตเมืองเก่านะเจ้า
ครับ
เจ้า
สหกชุมชนช่วยกันแล้วเราก็เริ่มตามผางปะตีแวดคูเมืองอะเจ้า
อืม อ๋อ
อืม ที่เฮาหันเป็นประทีปน้อยๆ
อันน้อยๆอันเนี้ยจ้ะเจ้า
ไปจุดตามกำแพง ไปจุดถาม
แม่นแม่น
เจ้า
แจ้งเก่าๆอีนะ
เจ้า
อ๋
ปี
เจ้า
อ๋อ
นั้นปีห้าห้านี่เฮามีสตังค์น้อยเนาะ
อ
ครับ
อ่าหอมๆกันเนี่ยเจ้าได้ผางปะตีมา สองหมื่นห้าพัน ดวง
เจ้า
แล้วก็ตามช่วยกันเนี่ยนะเจ้าแต่มันใช้เวลาเปิ้นอยู่ได้แค่ประมาณสิบนาทีเจ้าถ้า
ครับ
อืม
ลากก็ต้องรอเฝ้าอยู่หั่นหนาเพราะว่าถ้ารถก่ายอ่ะเจ้า
ก็จะดับ
มันจะมันก็จะดับ
รถก่ายเปิ้นก็ดับ
เนาะ
เนาะเออ
เจ้า
<laughs> เพราะว่าเฮาเฮาจุดต่ำแจงคูเมืองตัวรอบคูเมืองไปเลยนะเจ้า
เจ้า เจ้ารอบคูเมืองเจ้าแม่นแม่น
ที่ว่าเป็นชุมชนเมืองเก่านี่ยกตัวอย่างได้กับเจ้าเพื่อนักท่องเที่ยวเปิดมาแอลเอ๊ะชุมชนเมืองเก่าเรามาเยือนแล้วหรือยังรู้จง
อืม
อ่า
ไหนต้นไหนอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ
อย่างในในเขตไอ้สี่เหลี่ยมคูเมืองเนาะก็จะมีอ่าสิบสามชุมชนเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
อ่าที่เราจะได้เห็นได้ยินในข่าวบ่อยๆที่เปิ้นปากันไปก็คือล่ามจ้างล่ามจ้างพวกแต้มพวกแต้มที่แปลงดอกไม้ไหวเสียบผมนั่นนะเจ้า
เจ้าเจ้า
ครับ
เจ้าอ่าควรค่าม้า
อืม
อ่า ในส่วนของเขตคูเมืองเนี่ยมันมันมีนักอยู่นะเจ้าแล้ว
อืม
อืม
แต่ละพื้นที่ในเขตคูเมืองเนี่ยเปิ้นก็จะมีเอกลักษณ์ประจำของเปิ้นแต่ละที่นะเจ้า
อ่
อืมแต่
ซึ่งอันนี้นี่ก็เดี๋ยวขอตั้งสถานีเจิญมาห่มกำนะเจ้าเขาจะปาห
า
<laughs>
มู่มา
โอ้ แสดงว่านักขนาดนะครับ
<laughs> เจ้านาคเจ้า
นักถ้าจะนักขนาดแต่
เพราะว่า ในเขตเมืองเก่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวโตยแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยไปแต่
แม่น
แม่น
ยังกึดบ่ออกเตื้อแต่บ่เป็นอย่างเดี๋ยวเราจะมาอู้โตยกันนะครับ
เจ้า
เจ้า
อืม แล้วในปีที่ผ่านมาหลังจากที่เรามีการจุดผางประทีปตาม อ่า ตามแจ้งตามประตูต่างๆ ผลตอบรับเป็นอย่างไร เพราะว่ามันหันมามีภาพออกไปงามๆนักขนาดเลยอันนี้
เจ้า เอ่อแรกๆนี่เราก็หาทุนกันเองเนาะมีองค์กรบางองค์กรที่เปิ้นมาช่วยพ่องนี่นะเจ้า
ครับ
หลังจากนั้นมาพอเราพยายามที่จะทำให้ต่อเนื่องอะเจ้าในส่วนของหน่วยงานภาครัฐอย่างเทศบาลอย่างทททอย่างพวกนี้เจ้าเปิ้นก็เริ่มเข้ามาสนับสนุนนะเจ้า
เจ้า
ก็งานก็เลยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
พอปีเราเริ่มปีห้าห้านะเจ้าประมาณห้าหกเนี่ยเราก็เริ่มมีแผนในการที่ว่าจะฟื้นฟูแห่งสิ่งหนึ่งที่ยุคนั้นมันหายไปนะคะ
เจ้า
ครับ
ก็คือการฟ้อนเจ้า
อ๋
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีการอบรมจ้างฟ้อนเนี่ยเจ้า
อ
อืม
ถ้าเที่ยวนี้ถ้าไผ่ได้ไปดูงานเฮาเนาะจ้างฟ้อนเฮาสี่ขวบเกิงขึ้นไปนะเจ้า
โอ
โอ
สูงสุด้นี่แปดสิบขึ้นเจ้า
สี่ขวบกึ่ง
สี่ขวบ
ถึงแปด
เจ้า
แปดสิบ
สิบโอ
เจ้า
้
สี่ขวบ
สี่ขวบกึ่ง
สอนจะได้ก่อน
เออละอ่อนน้อยหน่อย
แล้วแปดสิบเนี่ยดัดจะได้ก่อน
เจ้า
โอ้แต่ก็คือมาร่วมแรงร่วมใจกัน
<laughs> เออ
แม่นแม่นเจ้า
ในงานนี่ตัวเหมือนกัน
อันนี้เป็นเรื่องที่เฮาภูมิใจมากเนาะเพราะว่ากิจกรรมบางอย่างเนี่ยเปิ้นจะตัดส่วนของวัยออกอ่ะ
อ่า
ครับ
อ่าอันนี้นี่กลายเป็นว่าตอนแรกเนี่ยแม่มาส่งลูก
อืม
เจ้า
ยายมาเฝ้าเอาไปเอามาตึงแม่ตึงลูกตึงยายก็มาฟ้อนตัวเอง
ครับ ใครอยากฟ้อนตัวเองอ
ฟ้อนฟ้อนตัวกัน
เจ้า
๋อ
ไปเลย
แต่
เจ้า
อืม
แต่ละมันเหมือนถ้าเป็นคนมาเกานี่นะเป็นแม่เป็นย่าเป็นยายเขาเนี่ยเปิ่นจะจังเราอะ
อืม ครับ
ถ้างานไหนเนี่ยได้ไปเป็นจังฟ้อนเนี่ยลูกสาวบ้านนั่นคืองาม
เจ้า
อืม บัดเดี๋ยวนี้เป็นบ่ใจกับลูกสาวอย่างเดียวแม่ก็งามอุ้ยก็งามเออก็งาม
อ่า แม่ก็งามอุ้ยก็งาม ไปห่วมฟ้อนกันหมดเลย
ครับอืม
โอ้ในการฮับนี่มีการเปิดฮับสมัครหรืออะไรอย่างจะได้ก็เจ้า
เจ้า แม่นเจ้าเฮาฮับสมัครในในเพจของเฮาเจ้าเพจเครือข่ายชุมชนเมืองเชียงใหม่นั่นนะเจ้า
ครับ อืม
เจ้า
แล้วก็บ่จำกัดเพศบ่จำกัดวัยเพียงแต่ว่าขอให้ละอ่อนมอกอ่าพอจะยกไม้ยกมือได้เนาะบางคนนี่อุ้มมาตั้งแต่น้อยๆเลยนะ
ครับ
โอ
เจ้าจนจนกระทั่งฟ้อนได้
้ เจ้า
โอ้
อันนี้นี่เฮาเลยมองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะงานประเพณีของเฮาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เวลาเฮาส่งต่อเนี่ยถ้าเฮา ดูแลเขาตั้งแต่น้อยๆนะเจ้ายังได้ยังได้มันติดตัวเขาไปเนาะ
อื
ครับ
ถึงแม้ว่า
ม
อย่างอย่างพอเขาใหญ่มาเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอย่างอื่น
อืม
เจ้า
ที่เขาจะไปร่วมเนี่ยมันหนักขึ้นเนาะแ
เจ้า
ครับ
ต่น้อยๆเนี่ยเขามีพื้นฐานแล้ว
อื
อ่า
จ้ะอันนี้คือความหวังของเขาเจ้า
ม ก็คือเป็น
กองได้
การสืบสานประเพณีการสืบสานวัฒนธรรมไปโตยนะครับ
เจ้า
เจ้า
เนาะ เออ
กองได้เข้ามาก็ได้มาร่วมฟ้อนร่วมมาอย่างรัดลองถามคุณจิดาภาผ่องก่อนเป็นจะได้ผ่องเจ้าการเตรียมความพร้อมการเตรียมตั๋วเตี่ยต้องแบบระดมช่างฟ้อนจากทั่วทุกสารทิศ
อืม
เจ้า
เองนะเจ้า
ก็เหมือนที่ป้าจิ๋มอู้เนาะว่าเรามีการเปิดฮับสมัคร
ครับ
เจ้า
อ่า พอเปิดฮับสมัครมาเนี่ย ก็ มีคำถามว่าอย่างที่ป้าจิ๋มบอกนะแม่อุ้มน้องอุ้มปี่อุ้มอย่างหมา
ครับ
เจ้า
อุ้ยก็มาอย่า
ครับ
เจ้า
ละเอาละจะได้ถึงอ่าจะเฮือเนี่ยจะได้ให้มันมีรวมกัน
อืม
ก็เลยอู้กันป้าจิ๋มกับครูก็อู้กันว่า
เออ เจ้า
เอออีเฮาก็เปิดเลย
อืม
เอาตั้งแต่เมื่อใดกำแรกเริ่มห้าขวบ
เจ้า
ห้าขวบอืม
เอาเข้าเข้าน้องมากับปี่สี่ขวบเกิ่งได้กับครูเอาเอาลงข่วง
อ
เอ
เลยครูก็บอกเนาะเอา
ื ม
อ
ลงข่วงเลยก็เดี๋ยวอุ้ยมาอีแม่
เจ้า
อืม
ก็ค่อยฟ้อนเนี่ย
อ๋อ
อ่าแม่ลงร้อยลงเลยลงข่วงเลย
ครับ อืม
อืม
ดูลองยกไม้ยกมือพอว่า
ครับ
จะฟ้อนได้ก่ออยากจะ
อืม
เจ้า
ฟ้อนได้ก่ออย่างไรเออแม่เอาจังหวะเท้าก่อนเนอะอะหยังก่อนเนอะก็ว่ากันไปละอ่อนสี่ขวบเกิ่งเฮาก็บอกว่าเออลูกถ้านับเจ็ดเก้าเนาะฟ้อนเล็บ
อา
<chuckles> ครับ
เฮานับเจ็ดเก้า
เจ้า ๆ
ครับ
ลูกอันนี้มาได้ลูกหมุนไปตัวปี่ก่อนตัวอุ้ยก่อนตัวแม่ตัวยายก่อนก็จะเป็นนี้
เออ ไปไปตวยละ ไปตวยปี้ ไปตวย
แม่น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 
อุ้ยตวยเออ
จะใช้ครูจะใช้วิธีว่าให้เขาอยู่ตรงกลางแล้วให้หมุน
ครับ อืม
อืม
ไปก่อน
อืม
ก็บอกแม่แม่ที่เปิ้นมาส่งว่าจะไปอันนี้เนอะปล่อยให้ลูกหมุนไปก่อนแล้วมันเยิงมือไปเปิ้นก็มีความสนุกสนานและความผูกพัน
<chuckles> เออ ครับ
เจ้า
ในครอบครัวตัวเจ้า
เออ ก็คือได้มามีส่วนร่วมกัน
อืม
แม่นแม่น
เนาะ แล้วงานนี้มันบ่ใจ้งานน้อยๆนะเจ้า
ครับ
แม่นเจ้า
งานใหญ่แล้วเราจัดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะ
แม่นเจ้า
อืม
เจ้า
แม่น
แล้วปีนี้เราจะหันความสวยงาม ความอ่อนช้อย ฟ้อนในสเต็ปไหนพ่องฟ้อนเพลงหยังพ่อง
อ๋อ เจ้าวันนี้จะปีเนี่ยเป็นปีที่สิบสองเพราะฉะนั้นอ่ะจะมีการแสดงสองวัน
ครับ ครับ
เจ้า
คือวันที่สิบห้า
สองห้าอืม
วันที่สิบห้านี่เป็นงานตามชื่อเลยตามผางปะตี๊ดส่องฟ้าฮักษาเมืองปีที่สิบสอง
ครับ ครับ
เจ้า
จะทำพิธีในวันที่สิบห้าและจ้างฟ้อนวันแรกวันที่สิบห้าเนี่ยจะมีการเดินขบวน
เจ้า
ครับ
เดินขบวนมาจากประตูต้าแป
อืม
ครับ
เจ้า
เนาะเดินมาจนถึงสามกษัตริย์
อืม
อ่า
อืม
จนถึงสามกษัตริย์แล้วก็ขบวนจะเตรียมอยู่ตรงหน้าสามกษัตริย์สัก
ครับ
เจ้า
กำหนึ่งและจะมีขบวนละอ่อนจ้างฟ้อนเขาเนี่ยถือขันใส่ผางประตีปแล้วก็จะมีขันน้ำตาลเพราะว่า
ครับ
อืม
คนเมืองเขาต้องมีขันน้ำตาลก่อนก่อนที่เขา
อืม
เจ้า
จะตาลอะไรอย่างนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
ครับ
เพราะมีการสวดอันนี้ส่งผางประตีป
อืม
จะมีห้าโมงเกิ่งนี่นะเจ้าเวลาห้าโมงเกิ่งเนี่ยจะมีการเดินขบวนเข้าไป
อืม
แต่จ้างฟ้อนที่ต้าแปจะเดินตั้งแต่ห้าโมง
อื
ครับ
เจ้า
ม
ห้าโมงเกิ่งขบวนผางประตีปกับขบวนขันน้ำตาลเนี่ยจะเตียวเข้าไปที่ข่วงเพื่อเตรียมความพร้อมเรื่องการสวดและจะมีละอ่อนแหมชุดหนึ่ง
เจ้า
ที่อยู่ด้านข้าง
ครับ
ละอ่อนน้อยๆที่ว่าตั้งแต่สี่ขวบเกิ่งเนี่ยเจ้า
อืมสี่ขวบกึ่งเนี่ย
เจ้า
อืม
แม่นจะมาเข้ามา
อื
ครับ
ม
อยู่แหมข้างด้านข้าง
ครับ
ให้มันเต็มเพื่อ
อืม
เจ้า
เป็นการฟ้อนเตียนเป็นปูจา
อืม
อืม
เมือง
เจ้า
วันนั้นจะเป็นการฟ้อนเตียน
ครับ
เจ้า
เจ้า
ฟ้อนเตียน
ฟ้อนเตียน
แม่น
จำนวนจ้างฟ้อนวันนั้นจะมีประมาณเท่าใดครับ วันที่สองห้า
เจ็ดร้อยสิบเจ็ด
เจ็ดร้อยสิบเจ็ด
ตามอายุเมืองเจ้า
เจ็ดร้อยสิบเจ็ดคน
ตามอายุเมือง
แต่อาจจะเกินนะเจ้าอัน
อืม
เจ้าเจ้าแม่นแม่น
นี้นี่เฮาเฮาตั้งเป้าไว้แค่เป็นอายุเมืองก่อนแต่
ครับ
แสดงว่า
เกินได้บ่เป็นหยัง
อืม
คนที่สนใจก็สามารถที่จะไปร่วมได้อยู่ แม่นก่อเจ้า
เอ่อตอนนี้เฮามีกันตะวานี่ซ้อมใหญ่เจ้า
ครับ
อ๋อ
ตะวา
อืมซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่ไป
ซ้อมใหญ่ไปละเจ้า
ไปแล้วอื
แล้ว อ๋
อ่าการการซ้อมใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนเหมือนปอยน้อยเฮาเนี่ยนะเจ้า
ครับ
เจ้า
อ่าแต่ว่านี่ก็ม่วนขนาดนักท่องเที่ยวสนใจนักขนาดเลยเจ้า
อ่า
แล้วก็ เป็นเตื้อแรกที่ตัวน้อยตัวนิดลงควงนะเจ้าก็เปิ้นก็พัดไปตามภาษาเปิ้นเนาะ
ครับ อืม
เจ้า
แล้วที่เฮาแบบความน่าฮักของเขาก็คือ แต่ว่าเมื่อเจ้านี่มันฮ้อนเนาะเจ้า
ครับ
เจ้า
เปิ้นอยู่จนกระทั่งซ้อมแล้วเจ้า
โอ
อื
เฮาเลยอ้ยากว่าถ้าอย่างใดเนาะไปเป็นกำลังใจละอ่อน
ม
ครับ
<laughs> เที่ยวนี้จะเป็นการลงควงเตื้อแรกของเขาเนี่ย
ไปไป อ๋อ
อ่
นะเจ้าเจ้า
ไปไปจ้วยพอละอ่อน
า
ใจบ้าละอ่อน
โตยเออไปพอละอ่อนไปม่วนกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น ที่ว่า
อืม
ฟ้อนเทียนแล้วจะมีฟ้อนอย่างอื่นแหมก็เจ้า
อืม
เจ้าวันที่สิบหก
อ๋
ครับอืม
วันที่สิบหกนี่จะเป็นการฟ้อนโกม
อ
ฟ้อนโกม
เจ้า
อืม
เจ้าฟ้อนโกมอ่าครูมีการเปิดอบรมที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านครูเอนะเจ้า
ครับ ครับ
เจ้า
เมื่อเดือนอ่าอะไรยังไง
ตุลา
ตุลาเนาะป้าจิ๋มเนาะตุลาเปิดอบรมตอนนั้น
อืม ครับ
เจ้า
มีการเปิดรับสมัครก็ความคิดของครูเนี่ยคิดว่าจากที่เฮาฟ้อนโกมเนี่ย
อืม
จะมีการแสดงบนเวที
ครับ
ที่ละอ่อนน้อยๆสาวๆนะฮะนะฮะที่พอจะฟ้อนได้แค่สี่ห้าคนเหมือนเฮาหันกันทั่วไปมันก็
ครับ
เจ้าเจ้า
อา
แต่นี่หนึ่งความคิดแรกเลยครูอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟ้อนได้ก็เหมือนก็เหมือนฟ้อน
ก็เหมือนฟ้อนเทียน
ฟ้อนเตียน
ฟ้อนเตียนฟ้อนเล็บเหมือนกัน
เออ
อืมเจ้า
ครับ
เริ่มเริ่มตั้งแต่สี่ขวบเกิงเหมือนกัน
ครับ
อืม
อ่าครูก็เลยปรับท่า
อืม
ปรับท่าให้ง่ายขึ้นให้เข้า
ครับ
อืม
ใจง่ายขึ้นสำหรับละอ่อนสี่ขวบเกิงจนถึงอายุแปดสิบ
เจ้า อ
ครับ
อ่า
ืม
ให้มาฟ้อนตัวกันได้
อืม
เจ้า
กำแรกอบรมที่บ้านครูเนี่ยคิดว่าแค่ห้าสิบคนโอเคละ
ครับ
เจ้า
แต่ลงเส้นมาหนึ่งร้อยสามสิบห้า
อู
โอ
คน
้
้
เกินคาดเนาะครู
เกิน
เออ
เนาะโอ้
คาดเจ้า ก็เลยต้องแบ่งเป็นสองสองช่วงช่วงเช้าและช่วงบ่าย
ครับ ครับ
จะมีอบรมสี่อาทิตย์สี่อาทิตย์ด้วยกัน
อืม
อ่าก็อบรมมาเรื่อยๆพอเสร็จเรียบร้อยเริ่มภาพเริ่มแพร่กระจายไปเขาว่าครูจะเข้ามาในเมืองก็
ครับ อืม
มาเพราะเขามีการอบรมฟ้อนเตียนเนาะป้าจิ๋มเนาะเขามีการอบรมฟ้อนเตียนอยู่แล้วก็หลังจากการอบรมฟ้อนเตียนเขาก็จะมีสอนพิเศษฟ้อนโคม
ครับ อืม ฟ้อน
อ่
ต่อ
โคมโตย อ้อ
แล้วก็ใช้แกนนำที่ไปอบรมบ้านครูเนี่ยเจ้า
า
ครับ เป็นครูสอนแหมเตื้อ
ส่งต่อ
แม่นส่งต่อ
ส่ง
เออ
อ๋
ต่อ
ไป
ครับ
อ่าส่งต่อเพื่อนำท่าในตรงที่ควงพื้นถิ่นที่เราใจซ้อมหลัง
อ เจ้า
ครับ
จากฟ้อนเตียนแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นวันที่สิบหกเนี่ยจะมีจ้างฟ้อนฟ้อนโกมเนี่ยบริเวณที่ข่วงเนาะป้าเนาะ
อืม
ครับ
ข่วงสามกษัตริย์ตึงถนนหน้าข่วงสามกษัตริย์เนี่ย
ครับ อา
เจ้า
ประมาณเกือบสองร้อย
อู
อืมจากจาก
เกือบสอง้ร้อยคน
มาเดียวนี่นะ
ตอนแรกตั้งเป้าห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบแม่น
อันนี้ขึ้นมาสี่เท่า
ขึ้นสี่เท่า
โอ
<chuckles> นะครับ
ก็โอ้ก็โอ้ป้าจิ๋มเอา
้
เจ้า
ป้าจิ๋มเดี๋ยวนี้เขาจะอยู่ตังใดดี
อืม
เออ
อย่างใดดีเขาต้อง
อืม
อืม
จัดพื้นที่ปรับ
เจ้า
ครับ
เอ
แฮมแฮมอันนึงครู
พื้นที่
า
เอต้องเล่าตัวนะคือว่าอย่างจ้างฟ้อนเฮานะเจ้าอ่าถ้าถ้าสังเกตเนาะของเฮามีเป็นเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยนะเจ้า
ครับ
เจ้า
เอ่อ บ่ได้จะใส่สีเดียวกันหมดนะเจ้า
แม่น
เพราะ
อืม
หมายหมาย
อะหยัง
มันแสดงว่าชุด
หมายถึงชุด
ชุดชุด
บ่เหมือนกันตัวครับ
อ๋อ
เจ้า
อืม
เพราะเพราะว่า เปิ้นเป็นคณะที่มาจากที่ต่างๆเจ้า
อ๋
อ๋
อันนี้คือเรา
อ
อ
มองว่ามันเป็นความหลากหลายและความงามเนาะ
ครับ
เจ้า
แต่ละตีที่เปิ้นมาเปาะมาหอม บ่ บ่ได้บอกเปิ้นว่าต้องใส่สีเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม
อา
แม่น
เพราะฉะนั้นเราจะมีสีสันหลากหลาย ซึ่งวันที่ยี่สิบหกฟ้อนโกมก็เหมือนกันเจ้า
ครับ
เปิ้นจะจัดเต็มมาในส่วนของเปิ้น
อืม
อา
อย่างที่เปิ้นเป็นปากกยอ
อ่าแม่น
อ่าเป็นไอ้อย่างเงี้ย เปิ้นก็จะใส่อย่างของ
ใช่
อืม
เปิ้นมา
ชุดของเปิ่นม
ชุดของเปิ่น
ใช่
า
มา
เพราะว่าครูอ่าอู้กับป้าจิ๋มว่าเบื้องต้นอ่ะอ่าก็อู้กันเนาะว่าจะให้ใส่ชุดจะใด
เจ้า
ครับ
ในวันฟ้อนโคมที่สองหก
ครับ
ครูก็เลยบอกว่าอ่าแนะนำเลยครูอยากเห็นความหลากหลายเ
อืม
อืม
เจ้า
พราะฟ้อนโคมเนี่ยเราสามารถใส่ชุด
ไอ
อ่าที่หลากหลายได้
ครับ
ก็เลยว่าเอาเอาอีเป็นชุดชาติพันธุ์บอป้าจิ๋มหรือ
อืม อ
อืม
ว่าจะเป็นชุดฟ้อนเล็บก็ได้
า
ครับ
เจ้าๆ
หรือว่าเป็นชุดไทยลื้อไทยเขิน
อืม
อ๋อ
ไทยยองหรือว่าอย่างที่เป็นของตัวเองเนี่ย
เจ้า
ที่เขาผ่านการอบรมบ้านครูมาเนี่ยแล้วมาฝึกซ้อมการฟ้อน
ครับ
เจ้า
โคมเนี่ยฮื้อมาใส่มาวันนั้นเลย
โอ
อ๋
้
อ่าก็มีการบอกอีตัวเพราะฉะนั้นเราจะหันความหลากหลาย
อ
ก็คือ
ความหลากหลาย
อ่าบ่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นชุดฟ้อนแบบตามวิถีเท่านั้น แม่นก่อครับ
เจ้า
ก็คือบ้านไผมีอะหยังดีใส่มาได้เลยโอ
ใส่มา
อ๋อ
แต่ว่ากลุ่มกลุ่มเนี้ยเปิ้นเปิ้นเป็นเหมือนป้าบอกอย่างนี้เนาะปากกากยอเปิ้นอาจจะใส่ชุดเปิ้นมา
้ เออครับ
อา
อ่าอันที่นี่เออเปิ้นเป็นคนเมืองเปิ้นอาจจะใส่ชุด
เออ
พื้นเมืองชุด
เปิ้น
เจ้า
อ่า
อาจจะมีปักมีอะหยังอาเอามา
มีของเปิ้นเจ้าเจ้า
เจ้า
ได้เลยอืม
เอามาได้เลยใส่มาได้เลยของไผ่
ของไผของมันใส่มา
โอ้งาม
ของมัน
ถ้าอู้แล้วเหมือนกับเป็นงานฮอมปอย งาน
แม่น
เออแม
ฟ้อนฮอมปอยเนาะ
แม่น่แม่นแม่น
น ๆ ๆเออ
เนาะ
ลักษณะนั้นลักษณะนั้น
ฮอมจากบ้านหั้นบ้านนี้มาแหละ
อืม
ใช่
แต่
อืม
ใช่
ว่าเรามาเป็นรวมอันหนึ่งอันเดียวกัน
โอ
แม่นเจ้า
้
ตีว่าตีจังหวัดเจียงใหม่นี่อี้แน่
คือเราใช้วัฒนธรรมประเพณีเป็นการรวมเนาะเพราะบ้านเฮา
ครับ
เออ
ความงามคือความแตกต่างของชาติพันธุ์
ครับ
เจ้า
แม่นแม่นแม่น
เฮา เฮาเฮามาจากหลากหลาย แต่แล้วเฮาก็มีฮีตมีฮอยของเฮา
เออ
อืม
เจ้า
เพียงแต่ว่าเฮามาออกแบบเหียน้อยนึง
อา
ครับ
ว่าจะอยู่ตัดไหนอย่างใด ซึ่ง
เจ้า
วันที่ยี่สิบห้านอกจาก นอกจากฟ้อนเตียนเจ็ดร้อยกว่าคนนะเจ้า
ครับ
ก็จะมีห้อมป้อยเหมือนกัน จากไอ้โรงเรียนสืบสานเจ้า
ครับ
อ่า
เจ้า
สืบสานภูมิปัญญาของเฮานั่นต้องมาฮอม
เจ้าๆ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมาฮอมเจ้า
อ๋อ
อืม
อย่างวันที่ยี่สิบหกนี้นอกจากจะมีฟ้อนโกมแล้ว วชิรวิทย์เปิ้ลก็จะยกนักเรียนโรงเรียนเปิ้ลมาฮอมแห่งเจ้า
เจ้า
ครับ โอ
ดู
้
มาหอมเห็น
ก็บ่ใจน้อยนะเออ
ถ้าจะเกินเป้าไปมาก
เกินเป้า
เออ
เจ้า
และ และอย่างในส่วนของแจ่งเมืองนะเจ้า
เออ
ครับ
เจ้า
เฮาวางเป้าไว้ว่าแจ่งเมืองแต่ละที่เนี่ยผางปะตีดอันใหญ่นะเจ้าซึ่งเปิ้
ครับ
เจ้า
นจุดได้ห้าชั่วโมงเนาะ
อืม
เจ้า
เกินห้าชั่วโมงแจ่งละปัน แต่ใครจะเอามาฮอมเพิ่มก็ได้นะปันอัน
ปัน ปันอัน อันเนี้ยเหรอครับอันใหญ่
เจ้าปันอัน
เจ้าปันอันใหญ่เนี่ย
เนี่ยเหรอครับอ๋อ
อันใหญ่นะเจ้าปันอัน
กำลังจะถามเหมือนกันว่า
แล้ว
ใครสนใจสามารถที่จะเออ
โอ้โฮ เออไปฮอมตวยได้ก่อ
หันแล้วไปจุดเพิ่มได้ก่ออะ
ได้ ได้เจ้า
ได้เจ้า
เจ้า
แล้วในส่วน
ได้
เออ
ที่เฮาเปิงใจก็คือสถาบันการศึกษาเจ้า
ครับ
เป็นคนมาจุดให้นะเจ้า
อ่
อย่างแจง
อืม
อ๋อ
กูเฮืองก็จะเป็นแม่โจ้
า
ครับ
แจงกระตั้มจะเป็นพาณิชย์น้ำคือเนาะ
อืม
อืม
แจงไอ้ล่ำ ตรงศรีภูมิศรีภูมิก็จะมีมหาวิทยาลัยกีฬาเจ้า
ครับ อืม
อืม
ในส่วนของแจงกูเฮืองก็จะเป็นแม่โจ้เจ้าแม่โจ้
ครับอื
อ๋อ
วัฒโน
ม
ซึ่งกลายเป็นว่างานของเฮาเนี่ยมันคือฮอมปอยแต่แต่เจ้า
เออจากจาก
แม่น
เจ้า
น้อยๆเฮา
จาก
เนาะ
ยะแก่
น้อยๆ
แม่นแม่น
คนเดียวกลาย
เจ้า
แม่น
เป็นว่าบัดเดี๋ยวนี้คนใครอยากมาใครอยากร่วมบุญ
เนี่ย ถ้าอู้ถึงน่ะย้อนไปณจุดเริ่มต้นแต่แต่เฮาแค่อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องการจุดโคม
เออ ปล่อยโคม
เจ้า
บ่จุดแล้วบ่มันตกใส่
เ
โอ้
หลังคาบ้าน
จ้า
โห
เฮาอ่ะเสียวไฟไหม้เฮ้ยอัน
เจ้า
เออ
อี
เจ้า
เสร็จปุ๊บเอ้าเป็นสากลด้วยนะ
กลายเป็น
เพราะว่าการบ่จุดโคมอ่ะมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมที่ดีตัวอ่ะเฮาไปยะอย่างอย่างอื่นเนี่ยจะได้ดึงเสน่ห์ของเฮาออกมา
อ่าแม่น อืม
การฟ้อน
ครับ
การฟ้อนมาปอดึงความเป็นชาติพันธุ์ในกลุ่มของจังหวัดเชียงใหม่ออกมาแหมต่อยอดออกมาปุ๊บกลายเป็นองค์รวมทั้งจังหวัดมา
อืม
แม่น
ร่วมแรงร่วมใจ
แม่น
อืม
เนี่ยฉันถึงว่าฮอมปอยนะคุณ
นั่นมันฮอมปอยของแต้นั่นนะครับนะโอ้
แม่น
อย่างอย่าง
เป็น
นะ
ผางปะตีดเฮาเนี่ยเจ้า อ่าป้าอายุหกสิบปลายเนาะ
เจ้า
ครับ
เกิดใหญ่มาคือเฮาพ่อแม่เฮาบอกอ่ะ ยี่เปงเฮาต้องไปตามผางปะตีด
อ่าแม่นแม่น
แม่น
แต่เฮาบ่ได้หยิบเปิ้นออกมาที่จะร้อยเรียงในใน
อืม
เจ้า
ยุคสมัยใหม่
อ๋
ครับ
นะเจ้าเมื่อวันหนึ่งผางปะตีดเนี่ยมาตามรอบคูเมืองมันก็เลยกลาย
อ
อืม
เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดว่าเออ เฮาปูจาไอ้ผางปะตีดในในช่วงยี่เปงของเฮาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือ ปูจาเมืองกะเนี่ยก็เลย
ครับ อืม
เจ้า
กลายเป็นมาตามผางปะตีดปูจาเมืองเนี่ยเจ้า
เออ เพราะว่าจำได้ว่าปีแรกติยะเนี่ย
อืม
คนก็ถามว่าไผเป็นคนไปจุด
เจ้า
มีทั้งคนบอกว่าเอองามแล้วก็
อื ม
อืม
ปีต่อไปก็ใหญ่ขึ้นใหญ่
อ่า เจ้าเจ้า
อ่า
ขึ้น เออ แล้วก็ไปถึงเรื่องฟ้อนตัวเออ
แม่นอย่างฟ้อนเนี่ยเจ้าก็จะแบ่งออกเป็นสองชุดใหญ่ๆเนาะมี
อืมฟ้อนเทียนฟ้อนโคม
เจ้า
ฟ้อนเทียนฟ้อนโคม
อืม
เจ้า
มันต่างกันจะไดเจ้า
ท่าฟ้อนต่างๆ
เจ้า
อ่า
เออ
การร่ายรำ
ฟ้อน ฟ้อนเตียน เฮาก็จะกำเตียน
เจ้า
ครับ
กำเตียนแล้วก็จูดเตียน
ครับ
อืม
อ่า แล้วก็จูดเตียนฟ้อน จริงๆท่าฟ้อนเนี่ยก็เหมือนท่าฟ้อนเล็บ
ครับ
เจ้า
เพียงเปลี่ยนแต่จากใส่เล็บแล้วมาเป็นกำเตียน
เป็น
อื
เออกำเตียนแทน
ม
แม่นกำเตียนแตนในวันที่สิบหก
อืม ครับ
เจ้า
แล้วก็จะมีจ้างฟ้อนจากทุกอำเภอ แล้วก็ทุกชุมชนที่เข้ามาร่วมกันเนี่ยเจ้า
ครับ
อ่า แล้วก็เหมือนที่ป้าจิ๋มบอกตะกี้เนาะชุดเนาะ
อืม
ชุดจะมีความแตกต่าง
เจ้า
เหมือน เหมือนเฮาไปไปหลวงอะเฮา
ครับ
อืม
คิดว่าเฮาไปไปหลวงอ๋อ
อืม
เฮาหันสีสันชุดจ้างฟ้อนเฮาจะได้ก็จะหันสีสันชุดจ้างฟ้อนในอย่างอันในงานนี้
อืม
แล้ววันที่สิบห้าเป็นการฟ้อนโขม ฟ้อนโขมก็จะเป็นลักษณะในท่าฟ้อนโขม
ครับ
เจ้า
ท่าฟ้อนโขมก็จะมีการเริ่มเหมือน เหมือน เหมือนเริ่มตั้งแต่การทำเลย
อืม
เจ้า
มีท่าแปลงโกม
อ๋อเป็น
มีท่า
อืม
ตั้ง ตั้ง อ่า
ตั้ง ตั้งโกม
ตั้ง เอ่อ ตั้งโกม
เออ
อ่า
ตั้งฐานโกม
อืม
เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มามีท่าแปลงโกมติดกระดาษอะไรอย่าง
ครับ
อ๋
ครับ
เงี้ยเจ้า จะมีการ
อ๋อ
อ
คล้ายๆมาจากการเนี้ยโกมแล้วก็เอามาเป็นท่า
ถูกต้องเป็นท่า
อืม
ฟ้อนอ๋อ
ฟ้อน
อ๋อ
อ่า เป็นท่าฟ้อน
ถ้าถ้ายังว่าตัวตัวพิธีกรเนี่ยสนใจเอ็นะเจ้าเนาะพิธีกรสนใจอยากจะไข่ฟ้อนเอ็เนาะ
เจ้า
ตั้งวงจีได้กะเจ้า
โอ้ ตั้งวงจะอี้ยังไม่ได้แต่เนอะ
เออ
<laughs> บ่ได้ละบ่ได้เป็นจังฟ้อนละ
เออมันได้เป็นจ้างฟ้อนแล้วเนอะเออ
เออถ้าจะตั้งวงจะอีกก็บ่ได้ละ
ครับ
นะฮะอ่า
เออบางงามบ่บ่ผ่านนะเจ้า
อืม
เจ้า
เนาะถ้าจะอี้นะอันนี้คือการร่ายรำที่ไม่ค่อยผ่านสักเท่าไหร่
ครับ เออ แต่ว่าอยากใครอยากสมมุติว่าใครอยากไปไปห่วมฟ้อน
ไป
อ่
วันที่เสา
ห่วงฟ้อน
า
ห้าเสาหกเนี่ย สามารถไปพอแล้ว ใจขึ้นใครอยากฟ้อนไปร่วมเลยได้ก่อครับ หรือว่าต้องผ่านการซ้อมก่อนหรือว่าอย่างไร
เอ้ยเราเราจะต้องซ้อมมาก่อนเ
อืมอืม
อ่าซ้อมมาก่อน
พราะว่า ตะวานนี่เขามีการซ้อมใหญ่แล้วเจ้า
แม่น
เจ้า
วันที่สิบเก้าการซ้อมใหญ่แล้วก็มีการวางวางจุดเนาะ
อ่
อืม
มีการวางจุดที่บนข่วงสามกษัตริย์
า
ครับ
เจ้า
แล้วก็มีการวางจุดยืน
อืม
ตั้งแต่เป็นแถวสี่แถว
อ๋
ครับ
มาจาก
อ
ประตูต้าแปเลย
ตั้งแต่เตวมา
เจ้าตั้งแต่ประตูมาแล้ว
อืม
น่ะ
มีไฮไลท์แหมอย่างหนึ่ง
อ่าๆๆ
โอ้นั่น
คือจ้างฟ้อนทุกคนเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดกว่าคนเนาะป้าจะกำจะกำ
ครับ
ทาง
ผาง
ผางประทีป
จำกำผังอืม
ผางประทีปสองข้าง
อ่า
แล้วก็
เวลาเดิน
จะมีเอ่อเวลาเดินจะมีควักงามๆใบตอง
นะเวลาเดิน
อ๋
เจ้าเจ้า
ห้องกำมา
อ
อ่า
อ่าแล้วก็จะมีท่าเดิน
ครับ
เจ้า
ครูก็จะแปลงท่าท่าฟ้อนผางโดยการเตียวมา
ครับ
อ๋อ
ก็จะมีท่าปูจ้าผาง
อ่า
อืม
ท่าตั้งตีนกา
อ
ครับ
อยากจะมีความหมายของ
โอ
า
มันของการฟ้อนผาง
อ
้
แต่เดินมาเป็นลีลาท่าฟ้อนผาง
า อ๋อ
อ๋อ ก็คืองามตั้งแต่เตวมาเลยเออ
ตั้งแต่เตียวมาเลยเจ้างาม
โอ
พลาดมาได้ตั้
ตั้งแต่เตียวมา
้
งแต่ต้น
พลาดมาได้ตั้งแต่
เนี่ย
เออ
ต้น
ครูอู้แล้วใจขึ้น
ไปไป
ไปฟ้อนได้ก็เจ้า อีได้ก็เจ้าอีได้ก็เจ้า
ปะโอ้ยอย่างอี้บ่ได้เตือต้องแปลง
เอ
เออ
ต้อง
อบ่ได้ละ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เปิ้นฮ้องว่าต้องแปลงอ่องขอล่องงี้เนาะ
เอ
อ๋อขอลอง
อ่องขอล่อง
อ
แม่จะอีอีกับบ่ได้ตั้งวงอีกับบ่ได้นะเจ้า
น่ะ
อ่า
มาได้นะ
ยังบ่ได้
ต้อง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 ฟองงามๆเจ้าเพราะฉะนั้นเราถึงมีการอบรมไงเจ้า
เออ เออ
น่ะ
ว่าถ้าฟ้อนจะได้ถึง
ก็
อืม
จะสวย
น่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
น่า
ถึงจะ
ใครตีไปหัน
สนใจขนาด
งาม
บรรยากาศภายในงานแล้วใจขึ้นอยากจะเข้าร่วมขบวน
อืม ใจเออ
ใจเย็นๆก่อนเนอะ
ปีหน้า
ใจเย็นๆ
อ่าปีหน้ายังม
แม่น
เออ รอ
แม่น
ี
เปิดไป ไปร่วมอบรมก่อนเออ
แม่น แม่นถูกต้องเจ้า
อ่า เนี่ยเจ้ายาจะมีเรื่องของฝากเรื่องของกิจกรรมหน่อยมาเจ้าอย่างเช่นข้อห้ามในการจุดผางประตีบตามจุดต่างๆเนี่ยเจ้าจะ
เจ้า
ครับ
ยกเว้นห้ามในจุดไหนพองยังใดพองนะเจ้าขอความร่วมมือจะใดพองหรือใครที่แบบมีผางประตีบแล้วอยากจะเอาไปร่วม
อ่า
อืม
อ่าเจ้าป้าจิ๋มอู้เรื่องผางประทีปที่จะร่วม
อ๋อ เรื่อง เรื่องการตี้ไปจุดห้อมนี่นะเจ้าเฮาตึงยินดีเลย
เจ้า
ครับ
เพราะว่า
อืม
อ่า อันหนึ่งก็คือปูจาตัวเก่าเฮาอยู่แล้วเนี่ยนะเจ้า
ครับ
อ่า บ่ว่าผางใหญ่ผางน้อยเนาะ สามารถเอาไปร่วมจุดวางได้ แต่ของเฮานี่จะจุดวันที่ยี่สิบห้านะเจ้า
เจ้า
ครับ
อ่า จากก่อน เอ่อ งานไอ้
กระทง
เดือนยี่วันที่สิบ
อืม
เจ้า
อ่าวันที่สอง
เอ่อสิบห้าค่ำ ของเฮาจะเป็น
เจ้า
สิบสาม ค่ำ
ครับ
เจ้า
อืม
อ่า เป็นการที่เฮาตามผางเพื่อปูจาเมืองนะเจ้า
ครับ
อืม
ในวันที่สิบห้า เอ้ย วันที่สิบห้าค่ำ
สอง อืม
เป็นการปูจาตามศาสนา
ครับ
เจ้า
เนาะ แต่ในปูจาเมืองเฮาเนี่ยคือ สิบสาม ค่ำ
อืม
อันนี้เฮาเจิญจวนเลยเจ้า แล้วบนควงสามกษัตริย์เฮาจะจุดผางปูจาเนี่ยตึงตั้งแต่ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบแปดเจ้า
ครับ
บนควงสามกษัตริย์ก็จะมีตึงปีเปิ้งเจ้า
อืม
สิบสองปีเปิ้
อืม
อ่า
ง
ครับ
สิบสองปีเปิ้ง
ของเฮา แล้วก็ใครที่เปิ้นจะไปปูจาปีเปิ้งตัวเก่าเองนะเจ้า ก็เจิญจวนเลยเจ้าสามารถไปที่ฮั่นได้เนาะเจ้า
อืม ตามแจงต่างๆนี่ขอความร่วมมือบดีขึ้นไปตะตีกำแพง
อืม
แม่น
เมืองเก่าตัว
อืม
เจ้าแม่น
เจ้าเจ้า
นะเจ้าเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ถ้าจุดก็คือจุดตามตั้ง
ครับ
ตังลุ่ม
ลุ่ม
อืม
อ่าตั้งลุ่มตีจุดได้
เจ้า เจ้าเจ้า
อืม
นะเจ้าเนาะในส่วนของการเจิญจวนมาร่วมงานละเจ้าคุณครูเชิญชวนละกันเจ้า
เจ้า ก็อ่าครูก็ขอเจิญนะเจ้าอ่าพี่น้องเฮาเชียงใหม่เนาะจะได้มาหันอะไรอย่างงามๆนะเจ้า
ครับ
เจ้า
ตั้งแต่อู้เริ่มแรกเลยตั้งแต่จุดผางเนาะป้าเนาะสี่แจ่งเมือง
อืม ครับ
อืม
แล้วพิเศษจ้องฟ้อนเหมือนที่อู้ตะกี้กำผางมาเตียวตั้งแต่ประตูต้าแปมา
เจ้า
อืม
จนถึงความสามกษัตริย์
ครับ
เจ้า
และจะได้พอแสงเตียนการฟ้อนการกำ
อืม
เตียนฟ้อน
ครับ
งามๆ
เจ้า
แล้วก็จะมีละอ่อนตัวน้อยๆ
อืม
ฟ้อนบนควง
สี่ขวบกึ่ง
สี่ขวบครึ่งแล้วจะมาดูอย่างแม่ๆอายุเยอะๆฟ้อนอ่ะมีความแตกต่าง
อืม ครับ ครับ
หลากหลาย
เจ้า
แล้วก็จะหันการฟ้อนโกมในวันที่สิบหก
เจ้า
อ่ะที่นักที่สุดละ
อืม
อ่ะสองร้อยกว่าคน
เจ้า
เนาะ
โอ้ก็
ก็ขอเชิญชวนมาแอ่วกัน
เนาะ
เจ้า
ครับ
บรรยากาศในวันนั้นวันที่ยี่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบหก
แม่แอวกัน สิบหกแล้วยังมีสิบเจ็ดกับสิบแปดเนาะป้าเนาะ
อ่าสิบเจ็ด สิบแปด
เจ็ด
อ๋อ
ครับ
แปดนี่
สิบเจ็ดสิบแปด
ยาวไปอ่ะ
เฮาก็เปิดควงให้ไปจุดผางปะตีดกันเลย
อ
เจ้า
เจ้า
อ๋อ ไปืห่วม
ม
ไปห่วมจุดผางประทีปตัว
ไปห่วมได้เจ้า
แม่น
เพราะเพราะ
นะครับ
แม่น
บางคนนี่เปิ้นพอไปวันที่เจ็ดสิบห้าค่ำเนาะเปิ้นไปวัดมาละเนี่ย
ครับ
เจ้า
จะลวดมาไอ้ตามปูจาเมืองหรือว่าปูจาปีเกิดตัวเก่าก็ได้
อืม
อื
อะเจ้า
อ๋อ ได้เหมือน
ม
อย่างอย่างฮีดบ้านเฮานี่สำเตืออายุของป้าหกสิบหกเนาะป้าจะตามหกสิบเจ็ด
กัน อ่
ครับ
เปิ้นเหมือนว่า
า
อืม
อ่า
ต่ออายุ
ต่ออายุ
ต่ออายุเขา
เฮาไป
เป็น
ไป
อ่า
ประเพณีที่ต้องบอกว่าดีงามเนาะ แล้วก็เป็น
แม่นละเจ้า
ถ้าพูดแบบรัฐบาลก็ว่าเป็น ซอฟต์พาวเวอร์นะอ่า
อ่าแม่น
หันออกไปทั่วโลก หันภาพความสวยงาม
แม่นแล้วเจอได้ว่านักท่องเที่ยวถึงชาวไทยและชาวต่างชาติจะต้องมาแล้วประทับจิตประทับใจแน่นอนสำหรับวิถีชีวิตแล้วก็ประเพณีของเฮา
นะครับอืม
เจ้า
เจ้า
ที่จะจัดขึ้นในวันนี้
แม่นแม่นเจ้า
ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะเจ้าที่ให้เกียรติมาอู้จ๋ากันในรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือเจ้าขอบคุณ
เจ้า เจ้า
เจ้ายินดี
เจ้
ขอบคุณ
เจ้
า
เจ้า
า เจ้า
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้าปิกมาช่วงสุดท้ายของรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือครับผม
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ